เออปีนขึ้นไปเนี่ยปีนได้
อะไรเดี๋ยวเราใส่ค่อยๆกระโดดไต่เป็นร่วงมา
พร้อมแล้วลุยเลยครับ <laughs> ไปรวมกันตรงนั้นเถอะเอาแล้ว
เฮ้ยทำไมมาเต็มเลย
เดี๋ยวผมอยู่ข้างๆเดี๋ยวผมถ่ายทอดสด
ช่างภาพอ่ะคุณเก่ง
ใช่ผมถ่ายทอดสด
เฮ้ยกระตุกด้วย
ไม่มีนี่ตัวระเบิดโอ้สบาย เนี่ยใส่ได้ลูกตาแล้วเนี่ย
ตาเก่งผู้ฉายหนังสด
ผมบัด
เราเซิร์ฟแล้ว
เดี๋ยวผมเข้าไปเก็บของอ่ะ
อยู่ในคุกสบายจังเลย ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ ผมเอาอาหารไว้เปล่าเดี๋ยวก็หิวตาย
วาย อ๋อมีอีกฝูงนึงนี่หว่า
อ่ะคุณเก่งลากมาคุณเก่งลากมาเลย
เฮ้ยมีตัวระเบิดด้วย ตัวระเบิด
ใช่ใช่ผีระเบิดน่าจะอยู่ตรงนั้น โอ้ไม่มีฝักโขบอะเล็งโคตรยาก
โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิ่งมาเต็มเลย แบบนัก เอ้ยกระเด็น
เฮ้ยอะไรวะ
อะไร
ทำไมมันกระโดดกระเด็นมาขนาดนี้วะ
ลากนี้
หมายถึงอะไรกันเนี่ย
หมดยังเก่งเหลือเยอะป่ะ
เหลืออีก 3-4 ตัวเองครับลงมาเลย
โอ้สบาย
ข้างรถ อันนี้ได้เซตแดริวอีกแล้วอะ แต่ได้ทูบ็อก้
โอ เซ็งเป็ด
แต่ได้ทูบ็อก
โอ้เฟิร์สศพก็รวยแล้วเนี่ย
<laughs>
เซิร์ฟเซิร์ฟ
เลยจากเซิร์ฟศพ ได้กระสุน45ที่ไม่มีปืน ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวพลมีเพื่อน <laughs> โอ้ยปิวเลยแล้วกัน
โอ้โหกระเด็นไปนู่นเลย
อ่ะ search เลย search เลย
เอาใส่รถไปแล้วใช่ไหม
ใส่หมดแล้วครับ
โอ้โหM249แม็กหนึ่งพอดี
เสียงอะไร